One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับก็คือขาจับโทรศัพท์นะครับที่ตอนนี้ติดอยู่ที่กระจก ของผมเองนะครับขาจับโทรศัพท์ตัวนี้นะครับเป็นของ GIVI นะครับก็ราคาที่ได้มาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแต่เขาบอกว่าลดราคาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากร้าน JJ Bike Shop นะครับก็ ค่อนข้างจะเรียกว่า กล่องมานี่รู้เลยว่าเก่าเก็บนะครับผมสนใจที่จะเอามาติดรถเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่า โทรศัพท์เราเนี่ยจะไม่หล่นนะครับและสามารถที่จะย้ายตำแหน่งไหนก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องพกไขควงหรือประแจนะครับในการไขสังเกตดูนะครับที่ด้านขวาเนี่ยจะค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ ในการที่จะ ล็อกโทรศัพท์ของเรานะ ผมจะทดสอบด้วยการที่วิ่งจากแถวบ้านผมเองก็คือบางบอนนะครับไปมหาชัยนะครับจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อทดสอบดูว่ามันจะมีปัญหาในการ ร่วงหล่นหรือหลวมไหมนะครับ แต่จริงผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าตัวนี้ดีและสามารถที่จะย้ายไปตำแหน่งไหนก็ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ตามกันไปดูเลยดีกว่าครับว่า วันนี้ บรรยากาศในการขี่รถจะเป็นยังไงนะครับ
ฟ้าเปิดขนาดนี้
จากที่เห็นในคลิปนะก็จะเห็นว่ามีการสั่นเล็กน้อยนะครับที่โทรศัพท์นะครับผมไม่แน่ใจว่าสั่นที่โทรศัพท์หรือว่า สั่นที่ตัวกระจกเพราะว่าเราติดไว้ที่ก้านกระจกนะครับตรงนี้แต่เราสามารถที่จะย้ายไปติดตรงบูทได้นะสำหรับกรณีที่ติดที่ก้านกระจกนะครับมันจะมีแผ่นยางแผ่นหนึ่งมาให้เราลองก่อนแล้วก็ค่อยรัดด้วยขาของ Givi Smart Clip นะครับแต่ถ้าเป็นตัวบูทของกระจก W800 เลยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้แผ่นรองนะครับใส่ได้เลย หรือสามารถจะติดที่แฮนด์ก็ย้ายไปติดที่แฮนด์ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรองยางนะครับสำหรับถนนเส้นพระราม2นะครับจะเป็นถนนที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราออกมาเนี่ยมันจะเห็นท้องฟ้าที่กว้างมากนะที่สำคัญนะครับเส้นนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะไปทะเลก็ได้นะครับไปภูเขาอย่างที่ราชบุรีก็ได้นะครับ อำเภอมหาชัยนะครับเป็นอำเภอที่เป็นเขตเศรษฐกิจมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ย จะมีของขายเยอะมากนะครับ นอกจากจะมีของขายแล้วก็จะมีอาหารทะเลอาหารอร่อยให้แวะมาทานกันได้ในเวลาปกตินะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมนะครับภาพบรรยากาศในสมุทรสาครที่ผมได้ไปเก็บมานะครับ ว่าสมุทรสาครเนี่ยเป็นเมืองแบบไหนนะ ที่เข้าใจว่าฟ้าเปิดนะครับ ก็มีฝนตกลงมานะครับ เปียกหมดเลย แต่ว่า Givi Smart Clip ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองขี่เข้าไปที่ตลาดนะครับ ไปลองหาของกินดูนะ ปกติผมจะมีร้านโปรดของผมมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่ถนนบ้านเช่านะครับ ถ้าเข้ามาในมหาชัยเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นวันเวย์นะครับ มันจะมีถนนอยู่ ชื่อถนนบ้านเช่านะครับ สำหรับ ร้านอาหารที่จะเข้า ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่วันนี้จะเข้าไปแวะทานเนี่ย คือชื่อร้านละออนะครับเห็นอยู่ไกลๆนะครับ โอเค ดับเครื่องแล้วนะครับ ร้านละออรสเด็ดนะครับ มีที่จอดรถอยู่ข้างหน้านะครับ อ๋อ เขาไม่ได้ให้นั่งกินนะครับผม เสียใจด้วย ถ้าไม่ได้นั่งกินผมก็จะไม่กินนะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารที่เราควรจะต้องกินที่ร้านนะครับ ไม่งั้นเส้นมันก็จะ ไม่อร่อย เดี๋ยว ไปหาดูร้านอื่นกันดีกว่า ลืมปิดกระเป๋าอีกแล้วนะครับ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ป้ายสมุทรสาครนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตของพื้นที่สมุทรสาคร เดี๋ยวคงต้องหาซื้ออะไรทานนะครับ จำได้ว่า มีร้าน อาหารที่ทำอร่อยๆอยู่ แต่ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนจำไม่ได้ละ เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับฝนลงแต่ว่าไม่หนักมากพอที่จะกลับบ้านได้ เดี๋ยวว่าจะ หาซื้อโอ้โหเยอะว่ะแถวนี้เยอะ พอขยับมาตรงนี้เยอะเลย โอ้ยฝนตกเยอะ แค่นี้ก่อนนะ หมดท่าเลย ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ประสบการณ์ฝนแรกครับของผมกับ Kawasaki W800 นะครับ ที่แบบ โอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เฮ้ย เสื้อกันฝนก็ร้อนนะครับ แต่ก็ยังเปียกนะ ตอนนี้ สะบัดเสื้อกันฝนก่อนยังเก็บไม่ได้นะครับ
ขับยัง ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฟ้าหลังฝน งดงามเสมอ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอนะครับ ผมก็ต้อง ขับรถดีๆ เพราะว่าถนนลื่นนะครับ เมื่อกี้นี้แอบเห็นกระบะเขาโยกทำไมนะ
สำหรับส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกได้ว่ามันมีความแข็งแรงในการใช้งานนะ มั่นใจว่ายังไงก็ไม่น่าจะหลุดนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรูปให้ดูนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยสามารถเอาไปไว้ตรงไหนได้บ้าง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าพอจะเป็นข้อมูลให้กับคนที่สนใจในเจ้าตัวนี้อยู่เหมือนผมนะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ